ใกล้
เฮ้ย ตากล้องก็ไม่อยากใกล้ด้วย ตากล้องก็ไม่อยากใกล้ซะด้วย
ให้มันหลุดแล้ว
เดี๋ยวตากล้องเจ็บตัว มาเอาละกัน โอ้ยยายายา
สิว
ถอยเลย
ไม่ขึ้น
โอ้ เนาะ
ลึกเกิน
ลง
พ่อนี่
ลงมาเยอะ
นะ ง่ายๆนี่เนาะ เออ ก็ต้องใส่ไว้ข้างแน่เนาะ ข้างมะขามป้อมนี่ เออ นี่
ถอยอย่างแรง แล้วแซงทางโค้ง มาด้วย
ว้า
เดี๋ยวทีนี้พ่อต้องถ่ายคลิปเด้ ไอตัวนั้นน่ะ
ตัวไหน
ไอตัวแท่งยาวอะ
ทำไมหนูจะจุดปะ
ผมจะเล่น
โอเค โอ้โห เฮ้ย นะ